สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ มาเด้อ มากินข้าวแลงกับยายจ๋านะคะ แต่มื้อนี้บ่ได้กินโชว์นะคะเพื่อนๆ มื้อนี้เมนูยายจ๋าพิเศษเนี่ย อยากกินแบบมันฮ้อนเนาะ ส้มตำ ตำลาวบ้านเฮาเพื่อนๆ แล้วก็หมูยอ ของฝาก ของฝากเมืองอุบลเมืองอำนาจนะคะเพื่อนๆ หมูยอสามรส แซ่บเวอร์ คู่กันมากจ้าเพื่อนๆ เห็นบ่นี่ คู่กันคู่กัน ย่างเตาถ่านนะคะ ครัวเตาฟืนเตาถ่านของยายจ๋าเองนะคะเพื่อนๆ ตำหมักหุ่งใส่มะกอก ใส่ปลาร้า บ้านเฮา เมนูนะคะ บ่ได้กินโชว์นะคะเพื่อนๆ แต่เอามาอ้าง <laughs> แต่ยายจ๋าเอามาอ้างนะคะบ่ได้กินโชว์เพราะว่าเนื่องด้วย มันบ่ค่อยครบทีมมันบ่ค่อยครบกันปานใด พ่อบ้านก็ฟ้าวๆแบบนี้หั้นนะ ย่าก็ถ้าเผ็ดๆหลายแล้วก็ แต่มื้อนี้ยายจ๋าก็เฮ็ดค่อนข้างอยากจะเผ็ดจักหน่อยนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากว่า อยากให้มันมีรสชาตินะเพื่อนๆ อยากให้มันมีรสชาติจัดๆเนี่ยเพราะว่าบ่ได้กินนานแล้วเนาะค่ะบ่ได้กินนานแล้วรสชาติจัดๆ เนื่องด้วยยายจ๋าปวดฟัน ตอนแรกมีความตั้งใจอยากให้พ่อบ้านกินโชว์ให้พี่ๆน้องๆแต่ว่าพ่อบ้านก็บ่ค่อยสะดวกยากอะอ่าบ่ค่อยสะดวกยายจ๋าก็เลยบ่บ่ได้มีคอนเทนต์กินกินฝากพี่ๆเพื่อนๆก็เลยเอามาอ้างนะคะ เอามาอ้าง ได้มะกอกฟิตย่าฟิตไว้ เหลือจากที่เพิ่นฝากฝากต้อนพี่น้องนะคะเพื่อนๆนี่โอ้ยมักพริกหอมพริกกะเหรี่ยงก็งามงามเพื่อนๆ อันนี้ก็แค่เอามาโชว์เพื่อให้พ่อบ้านกัดพ่อบ้านก็บ่กล้ากัด ย่าหัวว่ามักพริกหวานบ่คือเอามาโชว์มันลูกใหญ่ๆใส่โป้มือพุ่นเด้เพื่อนๆเลยมันสมบูรณ์เนาะค่ะ เดี๋ยวยายจ๋าจะทำคลิปปลูกพริกในนาข้าวด้วยนะคะเพื่อนๆนี่เอามาฝากเอามาต้อนมาฝากเด้อไผยังบ่ได้กินข้าวแลงมาเด้อตำบักหุ่งใส่มะกอกนี่แซ่บอย่าบอกไผของแซ่บก็คือเมนูง่ายๆเมนูบ้านเฮาหั่นล่ะเนาะเพื่อนๆตำบักหุ่งนี่อู้พิเศษแน่เด้อมื้อนี้ค่ะ มาแซ่บๆกับยายจ๋านะคะ